หนึ่งสองพร้อมไป สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับอยากให้เราที่จะมาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับสำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอย่างที่รู้นะครับในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับให้เราที่จะเต็มไปด้วยความรักของพระเจ้าด้วยกันให้เราที่จะมาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้เรามาเริ่มร้องเพลงแรกด้วยกันนะครับพระเจ้าเป็นความรักครับ พระเจ้าเป็นความรัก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 เมื่อฉันจะนิทราในเวลาราตรีฉันนึกถึงพระเจ้าพระบิดา ฉันรู้แน่พระองค์ทรงรักฉันทุกเวลาเพราะว่าฉันเป็นบุตรของพระองค์พระเจ้าเป็นความรัก รักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรัก
พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักเมื่อฉันจะนึกถึงราตรีฉันนึกถึงพระเจ้าพระบิดาฉันรู้นะพระองค์ทรงรักฉันทุกเวลา
ฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวัน ฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวันฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวันยิ่งวันเวลาผ่านไปฉันยิ่งรักน้ำพระทัย ทรงดีต่อฉันและดีต่อคนทั่วไปฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวันฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวันฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวันยิ่งวันเวลาผ่านไปฉันยิ่งรักน้ำพระทัยทรงดีต่อฉันและดีต่อคนทั่วไปฉันรักพระเยซูมากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกวันและทุกวัน เวลานี้นะครับอยากจะให้เราที่จะสงบจิตใจของเราลงมานะครับที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในเวลานี้นะครับให้เราที่จะสำรวจตลอดชีวิตของเราที่ผ่านมานะครับว่าพระเจ้าทรงประทานพระคุณพระพรความรักมากมายมาให้กับเรา เหมือนกับความรักมั่นคงของพระเจ้าที่ทรงประทานให้กับเรานะครับอยากจะให้เราที่จะร้องบทเพลงนี้ด้วยกันครับความรักมั่นคง ความรัก มั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ความรักมั่นคงอีกรอบหนึ่งครับ
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง
เวลานี้นะครับอยากจะให้เราที่จะสงบใจของเราลงขอบคุณพระเจ้าขอบคุณในความรักอันอัศจรรย์ของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงส่งพระเยซูคริสต์มาเพื่อเราที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อที่จะรับความบาปทั้งสิ้นแทนเราไป ในเวลานี้อยากจะให้เราที่จะขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์จริงๆที่ประทานให้เราให้เราร้องผ่านบทเพลงนี้แทนคำนมัสการของเราครับความรักอัศจรรย์ ขอบพระคุณความรักบนไม้กางเขน ที่ยอมสละพระองค์เพื่อไถ่บาปข้า และทุกวันข้านั้นจะเป็นเหมือนกับพระองค์ทุกทุกวันที่ไม้กางเขนข้าได้รับการเปลี่ยนใหม่ขอบพระคุณความรักบนไม้กางเขนขอบพระคุณความรักบนไม้กางเขน ที่ยอมสละพระองค์เพื่อไถ่บาปข้า และทุกวันข้านั้นจะเป็นเหมือนกับพระองค์ทุกทุกวันที่ไม้กางเขนข้าได้รับการเปลี่ยนใหม่ ความรักอัศจรรย์ พวกเราขอสรรเสริ
ญ ด้วยฤทธิ์อำนาจสละพระองค์เอง ความรักอัศจรรย์ พวกเราขอสรรเสริญด้วยพลังแห่งไม้กางเขนขอบพระคุณความรัก ขอบพระคุณความรักบนไม้กางเขน ที่ยอมสละพระองค์เพื่อไถ่บาปข้า และทุกวันข้านั้นจะเป็นเหมือนกับพระองค์ทุกทุกวัน ที่ไม้กางเขนข้าได้รับการเปลี่ยนใหม่ ความรักอัศจรรย์ พวกเราขอสรรเสริญด้วยฤทธิ์อำนาจสละพระองค์เอง ความรักอัศจรรย์ พวกเราขอสรรเสริญด้วยพลังแห่งไม้กางเขนความรักอัศจรรย์ ความรักอัศจรรย์ พวกเราขอสรรเสริญด้วยฤทธิ์อำนาจสละพระองค์เอง ความรักอัศจรรย์ พวกเราขอสรรเสริญด้วยพลังแห่งไม้กางเขน ด้วยพลังแห่งไม้กางเขน ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับตลอดสัปดาห์นี้ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระคุณพระพรความรักต่างๆมากมาย และในวันนี้เรามาเพื่อที่จะขอบคุณพระองค์มาสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน เราขอบคุณพระองค์สำหรับตลอดสัปดาห์ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระคุณพระพรความรักต่างๆมากมายมาให้ในชีวิตของเรา และในวันนี้เรามาสรรเสริญพระเจ้ามาขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน เราขอฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ให้เราอ่านหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตด้วยกัน ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงไว้ที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพ และสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน ให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในสดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงพระเมตตาข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ตามพระกรุณาอนุดมของพระองค์ ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์ และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้ว และบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ ต่อพระองค์เท่านั้น และได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระองค์ ดังนั้นพระองค์ทรงชอบธรรมในการพิพากษา และไร้ตำหนิในการตัดสินนั้น แท้จริง ข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่ว และข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา แน่ทีเดียวพระองค์ทรงประสงค์ความจริงในใจ เพราะฉะนั้นข้าทรงสอนสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ในที่ลี้ลับ ขอทรงชำระมลทินจากข้าพระองค์ด้วยต้นอุสป ข้าพระองค์จึงจะสะอาด ขอทรงล้างข้าพระองค์ และข้าพระองค์จะขาวกว่าหิมะ ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินความปิติและความยินดี ขอกระดูกซึ่งพระองค์ทรงหักนั้นเปรมปรี ขอซ่อนพระพักตร์พระองค์จากบาปทั้งหลายของข้าพระองค์ ขอทรงลบความชั่วทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพระองค์ ขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ในข้าพระองค์
โอเคนะครับ จากพระวจนะที่เราได้อ่านไปนั้นนะครับ เป็นคำอธิษฐานขอการชำระการอภัยบาปของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ที่ได้บันทึกไว้และหลังจากที่ท่านได้ เข้าหานางบัตเชบาแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ากษัตริย์ดาวิดนะครับ ก็ได้พลาดพลั้งทำบาปไป และก็คงเป็นความบาปที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ ถึงทำให้กษัตริย์ดาวิดได้หนักอกหนักใจขนาดนี้ และในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ากษัตริย์ดาวิดนะครับเขามีรูปแบบในการที่อธิษฐานแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะให้เราที่จะทักทายซึ่งกันและกันนะครับ ขอให้พระเจ้าที่จะทรงสร้างใจที่สะอาดให้กับเรานะครับ ให้เราที่จะบอกคนข้างๆนะครับ ของเราตอนนี้ดีไหมครับว่าขอทรงสร้างใจที่สะอาดในข้าพระองค์ครับ
ขอทรงสร้างใจที่ สะอาดในข้าพระองค์
อีกครั้งนะครับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับหรือว่าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ย้อนหลังด้วยกันนะครับให้ช่วยกันพิมพ์เข้ามานะครับว่าขอทรงสร้างใจที่สะอาดในข้าพระองค์นะครับส่งคอมเมนต์มาข้างใต้นี้ด้วยกันนะครับขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรและก็คุ้มครองพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ มีศาสนาจารย์ท่านหนึ่งนะครับหลังจากที่เทศนาเสร็จแล้วนะครับท่านก็ได้แจ้งหัวข้อเทศนาให้กับสมาชิกเพื่อที่จะให้ทราบในสัปดาห์ต่อไปนะครับว่าจะแบ่งปันเรื่องอะไรสมาชิกก็จะได้ไปเตรียมตัวอ่านพระวจนะในตอนนั้นมาก่อนนะครับและหัวข้อที่ท่านจะแบ่งปันในวันนั้นก็คือ Truth or Lie นะครับความจริงความสัตย์ซื่อหรือว่าการโกหกนะครับ ซึ่งในพระวจนะที่จะใช้ในสัปดาห์หน้านั้นนะครับมาจากพระธรรมมาระโกบทที่สิบเจ็ดนะครับดังนั้นนะครับให้ทุกคนที่จะเตรียมตัวไปอ่านพระวจนะในข้อนี้มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับในสัปดาห์ต่อมานะครับ ศาสนาจารย์ก็ยืนอยู่บนธรรมาสน์และก่อนที่จะเริ่มต้นเทศนานะครับท่านก็ถามสมาชิกว่าใครที่ได้อ่านพระวจนะในบทนี้นะครับที่ไปเตรียมมาใครที่ได้อ่านยกมือขึ้นครับ ก็มีสมาชิกส่วนมากนะครับที่ยกขึ้นมาแล้วนะครับและศาสนาจารย์ก็บอกว่าหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้น่ะน่าจะเหมาะกับพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์เล่มไหนๆน่ะก็ไม่มีหรอกครับมาระโกบทที่สิบเจ็ด จากเรื่องเล่าในวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ทำยากที่สุดนั้นก็คือความสัตย์ซื่อครับ ถ้าเรามองในแง่ดีนะครับสมาชิกอาจจะช่วยกันยกมือก็เพราะว่าจะช่วยให้กำลังใจอาจารย์ศิษยาภิบาลว่ายังมีคนที่สนใจได้ไปอ่านพระวจนะในตอนนี้มาใช่ไหมครับ แต่ว่าบางครั้งนะครับในชีวิตของเราก็เหมือนกันอาจจะต้องยอมโกหกบ้างเพื่อที่ให้ใครหลายๆคนได้มีความสบายใจนะครับเหมือนกันกับกษัตริย์ซาโลมอนนะครับผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากในช่วงสุดท้ายในชีวิตของท่านนะครับท่านก็ได้ทูลขอกับพระเจ้าว่าข้ามีสิ่งหนึ่งที่ข้าปรารถนามาตลอดชีวิตของข้าแต่ยังไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ก็คือขอพระองค์ที่จะทรงทำให้ความไม่ซื่อสัตย์และการโกหกนะครับออกไปจากตัวข้า เราจะเห็นได้ว่าตลอดชีวิตของกษัตริย์ซาโลมอนด้วยเช่นกันนะครับที่ต้องพบเจอกับปัญหาต่างๆเหล่านี้กษัตริย์ซาโลมอนเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศทางด้านการทูตนะครับมีความเป็นเลิศทางด้านการปกครองนะครับดังนั้นนะครับจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้กลยุทธ์ทางการทูตและเล่นเกมการเมืองต่างๆนะครับ ในชีวิตจริงของเราก็เช่นกันนะครับเราพูดความจริงกันตลอดหรือเปล่าเราสามารถรักษาความซื่อสัตย์กันได้ตลอดหรือเปล่าและยิ่งคู่รักทั้งหลายนะครับเรามีความสัตย์ซื่อให้กันหรือเปล่า เช่นเดียวกันครับในพระวจนะในตอนนี้ที่กษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ดาวิดนะครับก็คือผู้ที่มีความสามารถที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากษัตริย์ซาโลมอนเลยแต่ว่าในช่วงเวลาที่ท่านใช้ชีวิตรื่นรมอยู่นั้นก็ไม่ได้สัตย์ซื่อกับคนรักนะครับก็ได้เข้าหานางบัตเชบาทำให้ชีวิตของท่านต้องพบกับเรื่องดีบ้างร้ายบ้าง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ท่านจะต้องพบเจอนะครับ แล้วเราจะมาศึกษากันนะครับว่าจากพระวจนะในตอนนี้กษัตริย์ดาวิดก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้า สามารถที่จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ สิ่งแรกก็คือกษัตริย์ดาวิดได้สำนึกในความผิดบาปทุกๆอย่างที่ได้กระทำผ่านมานะครับ เดี๋ยวให้เราดูในพระวจนะในตอนนี้ด้วยกันนะครับ สดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสาม นะครับ เดี๋ยวให้เราช่วยกันอ่านด้วยกันนะครับ
ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ตามพระกรุณาอันสมบูรณ์ของพระองค์ ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของพระองค์ และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้ว และบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอ
จากพระวจนะตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ากษัตริย์ดาวิดนะครับท่านก็มีความสำนึกว่าได้ทำความผิดบาปนั้นไปนะครับท่านได้สารภาพกับพระเจ้าและได้สำนึกว่าทรงเป็นคนบาปและได้ขอการอภัยจากพระเจ้าและขอการทรงชำระให้สะอาดท่านได้กล่าวว่าขอทรงที่จะลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์และขอทรงชำระข้าพระองค์จากความบาปของข้าพระองค์นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับกษัตริย์ดาวิดได้ยอมรับผิดต่อหน้าพระเจ้าสำนึกความผิดบาปต่างๆที่ได้ผ่านมาและเราจะเห็นได้ว่ากษัตริย์ดาวิดนะครับคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้ได้รับการยกย่องว่ามี ความเชี่ยวชาญทางการรบได้รับการคารวะและได้รับการชมเชยเป็นอย่างมากแต่เมื่อดาวิดได้อยู่ต่อหน้าพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญต่างๆนะครับไม่มีความสำคัญอะไรเลยทรงอยู่ต่อหน้าพระเจ้าแค่เป็นคนบาปคนหนึ่งเท่านั้นเองที่ได้สำนึกและสารภาพในความบาปผิดทั้งสิ้นของพระองค์นะครับที่ที่กษัตริย์ได้ทรงทำไปนะครับ แล้วเราล่ะครับ เวลาที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้า เราเข้าเฝ้าพระเจ้าแบบไหน อยากให้เราที่จะบอกกับพระองค์ว่าเราทั้งหลายนะครับจริงๆแล้วนะครับเราเป็นคนบาปที่เต็มไปด้วยความผิดบาปต่างๆมากมายไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองให้รอดจากความบาปได้นะครับ ดังนั้นนะครับพอเราทั้งหลายได้หลงไหลไปอยู่กับความบาปนั่นเองให้เราที่จะร้องขอกับพระเจ้าด้วยที่พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและด้วยความรักมั่นคงนะครับที่จะทรงยกโทษความผิดบาปให้กับเรา จากพระวจนะในส่วนแรกนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงชำระสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในอดีตแล้วนะครับและในส่วนที่สองนะครับก็คือคำอธิษฐานสำหรับอนาคตข้างหน้านะครับเดี๋ยวให้เราอ่านพระวจนะอีกข้อหนึ่งนะครับ ในข้อที่สิบด้วยกันครับ
ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพระองค์ และขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์
กษัตริย์ดาวิดนะครับก็ได้ทรงสำนึกในความบาปที่ได้ทำผิดไปแล้วนะครับและก็ได้ทรงขอการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ใหม่แล้วสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับนั่นก็คือการขอให้ทรงสร้างจิตใจใหม่ที่สะอาดใช่ไหมครับสร้างจิตใจที่หนักแน่นและก็จิตใจที่ซื่อสัตย์หนักแน่นขึ้นใหม่ ดังนั้นการทรงสร้างใหม่ก็คือต้องมีจิตใจที่สัตย์ซื่อหนักแน่นจิตวิญญาณที่สัตย์ซื่อและหนักแน่นนั่นเองถ้าเราดูในพระวจนะตอนนี้นะครับนาธันนะครับก็คือผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าก็ได้เข้ามากล่าวโทษกับดาวิดถึงสิ่งต่างๆที่ได้ทำไปกับบัตเชบาแต่ว่า เมื่อท่านได้รับฟังข้อกล่าวหานั้นดาวิดก็ไม่ได้แก้ตัวและไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างไรแต่รีบตรงไปต่อหน้าพระเจ้าเปิดเผยต่อพระองค์และรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ได้ทำไปนะครับ ถ้าเป็นเรานะครับถูกกล่าวโทษเราก็ยังคงไม่ยอมรับง่ายๆใช่ไหมครับจนกว่าจะมีหลักฐานที่มั่นคงมา ถึงจะยอมรับนะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับของนางบัตเชบาทำให้เราได้เห็นว่าความซื่อสัตย์นะครับนั้นมีความสำคัญมากมายขนาดไหน อย่าให้เราที่จะขาดความซื่อสัตย์ที่หนักแน่นมั่นคงไปเลย และนี่นะครับคือสิ่งที่ดาวิดได้อธิษฐานกับพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ทางพระวจนะในวันนี้ คือขอพระเจ้าที่จะทรงชำระความผิดบาปทั้งสิ้นและทรงสร้างจิตใจใหม่ที่สะอาดและสัตย์ซื่อหนักแน่นให้มีจิตวิญญาณที่สัตย์ซื่อขึ้นใหม่ มนุษย์เหล่านั้นนะครับมีจิตใจที่บอบบางใช่ไหมครับ ให้เราที่จะรับจิตวิญญาณที่มาจากพระเจ้าเข้ามาเติมในจิตใจของเราสร้างจิตวิญญาณขึ้นมาใหม่ให้จิตวิญญาณให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทรงครอบครองจิตใจของเราเวลาที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าอยากจะให้เราที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าสำนึกสำสำหรับสิ่งที่ผ่านมานะครับอย่าให้เราที่จะอธิษฐานสำหรับ สิ่งที่ผ่านมาเท่านั้นแต่ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับอนาคตที่จะมาถึงด้วยนะครับเดี๋ยวขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักเมตตา และความรักมั่นคงเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากการอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดผู้ที่พลาดพลั้งทำความผิดบาปไปพระองค์ทรงสำนึกและยอมรับความผิดที่ได้กระทำ และได้ขอการทรงทรงชำระจากพระเจ้า และพระองค์ทรงลบล้างและทรงชำระความผิดบาปทั้งสิ้นให้กับเรา แม้ว่าความบาปนั้นจะเป็นเหมือนกับสีแดงเข้มมากขนาดไหนแต่พระเจ้าก็ทรงชำระให้ขาวสะอาดเหมือนกับหิมะ อย่าให้เราที่จะอธิษฐานกับอดีตที่ผ่านมาเพียงอย่างเดียวแต่ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับอนาคตที่เราจะได้มีจิตใจใหม่ที่ขาวสะอาดและมีความสัตย์ซื่อหนักแน่นไม่พลาดพลั้งทำความผิดบาปได้อีกในอนาคต เวลานี้อยากจะให้เราที่อธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้า ได้ใช้เวลานี้ที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า พูดคุยกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องของเราหลายคนที่กำลังทำงานอยู่ พบกับภาระหน้าที่การงานที่แสนหนัก ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเขาในการทำงาน สำหรับพี่น้องของเราหลายคน ที่กำลังไม่สบาย เจ็บป่วย ขอพระเจ้าที่จะทรงยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์มาสัมผัสและแตะต้องรักษา สำหรับในช่วงเวลานี้ที่เต็มไปด้วยกับ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ขอพระเจ้าที่จะทรงปกป้องพวกเราจากโรค โควิด สิบเก้า นี้ด้วย เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับกลุ่มสังคมไทยของเราที่จะเป็นเหมือนกับครอบครัวของเราเป็นเหมือนกับบ้านของเราที่อยู่ที่นี่ ที่พระองค์จะทรงประทานให้สมาชิกของเราทุกคนเต็มไปด้วยความรักสมัครสมานสามัคคี เราอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เดี๋ยวให้เราอ่านคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอนด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระทั้งหลายในการวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดช และพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในวันนี้นะครับที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมนมัสการทุกคนนะครับ ขอบคุณแอดนะครับ ขอบคุณ หน่องนะครับ ขอบคุณโอนะครับที่มาร่วม เล่นด้วยกันร่วมนมัสการด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าที่จะทรงประทานพระคุณพระพรความรัก และเพิ่มตลันความสามารถให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พี่น้องที่รับชมผ่านทางไลฟ์ของเราด้วยนะครับ ที่มาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอำนวยอวยพระพรให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ผ่านทางข้อคิดในวันนี้นะครับ ให้เราที่จะสำรวจดูในชีวิตของเรานะครับ ในการที่เรามาเข้าเฝ้าพระเจ้า ให้เราสำนึกว่าเราที่จะเป็นคนบาป สารภาพความบาปผิดให้กับพระเจ้า และอธิษฐานเพื่อสำหรับอนาคต ที่พระเจ้าจะทรงชำระจิตใจของเราให้สะอาดด้วยเช่นกันนะครับ ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านด้วย นะครับสำหรับการนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรครับ สวัสดีครับ